โอ้ยบังไอ้บังบังบังแม่แม่แม่เสือเตรตรุนก็บังแม่รักจังโอ้ยสีทรงไปบังแม่จ้า ขอบคุณค่ะ รมลัวบะบนเนบองบองบนหาสองเปียวเราไว้โอนสะบัดไม่ไม่คนไทยบางจังมันแล้วก็คงจะเสด็จรัวตะแบนี้มามันเติมสองเมพอสมมัวระยะเปเปข้าวลวกไว้ลอยไปต้องบอกไปไปไป ภาษาไม่ได้ไม่เป็นไรหน้าได้อยู่ รมลัวบนเนบองบองบนหาสองเปียวเราไว้โอนสะบัดไม่ไม่คนไทยบางจังมันแล้วก็คงจะเสด็จ รัวตะแบนี้มามาต้องสองเมพอสมมัวระยะเปเมข้าวลวกไว้ลอยไม่ต้องบอกองมาเสคำไม่กระบองตัวเดี๋ยวซิกซิกซิกไม่กระโปรงเด็กกลัวอะไรก็ไม่จะโอนเราจะโปรงดักเดี๋ยวเฮ้ยไม่เคยเคยเมียไผ่เมียพันบ่ แต่อ๋อเสพิโมบุญจะนายกันอาชายไปอยากเลือกโม โอ้โอ้ยบังเอ้ยบังแล้วจะบังลงแม่แม่เสื้อเตรตรุนแล้วก็บังแม่รังงานก็ไม่ผิด ก็อยากหัวเด้ เออเออ
มาเอาเงินมาเอาเงิน
เออเออ มันก็ชัดเจนดีแท้
อ่าสิถือถาดออกมา เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงอ่า โซโล่ก่อน
นี่ละโจเพลงนี่ละปีมาลีปียู สวดสวดให้เจ้าของนะคะพี่น้องค่ะ
มา ไอ้สิถือไว้ถ่าดอกผู้สาวเอาเงินมาให้จังไดสิบ่เอาเนาะไป
ค่ะ เอาทางไหนล่ะ
ไล่สดเขาปิดไปแล้วเมียพอเห็นดอกไปไปเอาเงิน บ่ท่านมีเมียครับบ่ท่านมีบ่ท่านมี ครับ <laughs> เอาตะกอนเอาเงินตะกอน
ค่ะจ้าโอ้ยหลากหลายผลงานเพลงเนาะนะคะแนะนำสั่งจองกันเข้ามาด้านหน้าเวทีเดี๋ยวจัดให้ทุกผลงานเพลง
แม่นครับ เออ
อ่ะเอาพี่น้อง ก็ยืนว่าฉันคอยก็อยากอายเป็นอยู่เด้
พี่น้องอยากฟังสวยตัวล่ะ
เอาก็สิมักมวนคักแท้บัดนี้ บ่เมื่อยบ่แม่จ๋าบ่เมื่อยบ่ เตยบักเตยมันลูกผู้ใดล่ะบัดนี้
เออ ซื้อมือกีตาร์ตัว
<laughs> เออเตยอย่างเดียวเอาให้มือกิให้มือกองหนูเศร้าเมยเศร้ามีแห้งไข่หำมาเด้อแม่เด้อ
เออพักเศร้าเมยเศร้ามีแห้งน้ำอ่าฟังเพลงซาจากผลงานเพลงตะกอน
ฟังเพลงไปนำฟังล่ำไปพร้อม
เออ
นะคะเออตั้งแต่คนขาหักสีกันก็ยังเดาดอก
ก็ดูเห็นน้ำเพลินบ่
ฮะ จักละเออ
เพิ่นขอมาตัวละเพลงนี่แม่น
ขอมา เออผลงานเพลงช้าๆ
โอ้ยสังซ่ากันที่หำ
สักสองผลงานเพลงส้มมือส้มมีแห้งเป็กเหล่าเป็กเบียร์ถาสะกอนผู้เบาก็เอาไข่หำตังขีดินถาสะกอนนะผู้เบาเด้อ
เออ ครับ ผู้สาวบ้านเฮามีแต่พวกงามๆเนาะผู้สาวทางนี้เนาะ
จ้า โอ้ยสะออนไหล
แอมไป
เอาซอยเจ้าบ่าวสะกอนซอยไทยที่มันขนาดเจ้าภาพ
สวยน้องป้าสวย
ป้าเจ้าเสือดำไหม
เออ กักแท้
ตาข่อยกับเลี้ยวเบิ่งตาแนวนั่นเนาะ เออซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เมื่อกวาง
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฟังสวย
ไปก่อยซอยเนาะก่อยจะเรื่อง
โอเค
นั่นนกแต่แต่ละบินข้ามเวที
ติดตามเอ
นกแต่แต่ละบินข้ามเวทีเจ้าภาพไม่ใส่ขอเสียงเจ้าภาพแม่ค่ะ บอกเจ้าภาพแน่ตีนักร้องผู้ซ่าอยากกินเหล่าซีอันนี้กะว่าซอย
เอามาให้ไอ้ไหมไทยได้เด้อเหล่าสีเด้อคุณแม่เด้อ
เออ
อ่า เล่นบกไปมวนไปไหนได้กันบ่มีเหล่าสีไอ้เล่า
เออ ปานเรากินเหล่าซีสิ
ว้าย
สุดยอดขอเห็นเรากินแต่เหล่าขาว
สุดอยู่นั่น กับเราโทษไว้สัตว์
เออ
เอาฟังผลงานเพลงกษัตริย์ตามคำขอนะครับ
โอเคนะคะเป็นผลงานเพลงสาสาเศร้ามวยเศร้ามีแห้งไปน้ำกันค่ะพี่น้องชื่นชอบแบบใดแนะนำสั่งจองกันเข้ามากันละกันเด้อ หนึ่งผลงานเพลงนะคะพิเศษพิเศษผู้สาวในช่วงนี้ ผัวเขาต้องมาเป็นผู้บ่าวคอย จื้อบอนี้มาดิ อีแม่คอยบ่มีจากเศร้าบ่เนาะนี่เนาะ มาสั่งเอาปั่นก๋วยเตี๋ยวเลยแม่ ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวคอยเมียบ่อยู่หนูกระจอบลอยสบตากับผัวเพอ แกล้งหยิกแกล้งหยอกบอกฮักแล้วอ้ายก็เขินช่างน่ารักสะเหลือเกินห้ามใจเอาไว้ บ่อยู่ ยามว่างตอนเมียอายบ่อยู่บ้านส่งสายตา มาประสานซาบซาบไปถึงหัวใจมันคือเปลี่ยนสีอยากให้อายหู ว่าน้องนั้นคือจังได้กะย้อนบ่มีเมียแล้วเนาะแม่เนาะ ส่วนลึกในในหักอายอีหลี อายลอขนาดอาจลาสมาร์ทเป็นแม่ ขอยืมพวงแขน จะข่าวได้บอกคุณพี่ บ่เป็นหยังดอกแม่นว่าเมียอายสิมีมีบ่น้องเมียเนาะ หักอายอีหลีน้องนี่สิขอ เป็น รอง จ้า ผัวเขา ขอมาเป็นผัวเฮาได้บอก เมียอายมาขอ น้องกะสิขอ เป็นรองซอยกันเฮ็ดสา ความฮักอย่าให้เศร้าหมองอายมีเมียสองรับรองคนเขา อิจฉา ผัวเขาก็ว่าเป็นผู้บ่าวคอยนี่ละคนมักจอบมักลอยเนาะคนมักผัวเขาขอเสียงคนหักผัวเขาดังๆแน่เลย สุดยอด นี่ละผัวเขามันแสบมันนุ่มว่าสันว่า ไอ้ลอขนาดการลาสมาร์ทเป็นแม่ โอ้ยอายท้อแขนขอบายได้บอกคุณพี่ มาเป็นหยังดอก แม่นมาเมียอายสิริจากเจ้าภาพบอกค่ะ ฮักอายอีหลี น้องนี่สิขอ เป็นรองมาอีกแล้วผู้สาว ผัวเขา ขอมาเป็นผัวเฮาได้บอก เมียอายมาพอน้องกะสิขอ เป็นรองซอยกันให้สาความฮักอย่าให้เศร้าหมองอายมีเมียสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ รับรองคนเขาอิจฉา อายมีเมียสองรับรองคนเขา อิจฉา อันลากกันไปใส่น้องผู้สาวนี่น้อง
มากันยังจูงแขนกันก็แท้
เออ ผู้สาวนักร้องตัวนี้ ขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพด้วยนะคะ
ไอตีไอตีขึ้น